เรามาดูก่อนว่าเมื่อกี้เราสูดลมถูกหรือเปล่า เอานิ้วชี้ยกขึ้นมา เอาอยู่ใกล้ๆจมูกนะอ่ะสูดลมหายใจยาว พอลมหายใจออกมาทางให้โดนนิ้ว สูดอีกครั้งหนึ่ง ผ่อนออกมาให้โดนนิ้ว รู้สึกไหมออกทางจมูกถูกไหมอันนี้คือออกทางจมูกนะคราวนี้ที่สูดการที่แท้จริงสูดเข้าไปใหม่อ่ะเอานิ้ว สูดลมหายใจยาว ผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางอกเหมือนกลืนลมเข้าไป ลงมาที่กลางอกสูดลมหายใจยาวอีกครั้งหนึ่ง ผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางอก ต่างกันไหม ตั้งแต่นี้ต่อไปอย่าสูดลมหายใจแล้วผ่อนออกมาอย่างนี้ เหนื่อยจังเลย ห้ามห้ามทำอย่างนี้สูดแล้วก็ ลงกลับรู้สึกที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ เริ่มต้นหงายมือไปที่หน้าตักสูดลมหายใจยาว ผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ช้าๆสูดลมหายใจยาวอีกครั้งหนึ่ง ผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ช้าๆยกมือขวาขึ้นมาสองนิ้วแตะไปที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่คือฐานของจิต ให้เราเรียนรู้ว่าฐานของจิตอยู่ที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ สังเกตความรู้สึกกลางอกบริเวณลิ้นปี่ไว้เราจะใช้ลืมตาทำอยู่นะไม่ว่าจะลืมตาหลับตายืนเดินนั่งนอนกินข้าวอาบน้ำทำได้ทุกอิริยาบถเป็นอากาลิโกไม่เรียกกาลเวลา สังเกตความรู้สึกกลางอกบริเวณลิ้นปี่ไว้ ทอดตาต่ำสักครู่ น้อมความรู้สึกลงมาที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ จะมีความรู้สึกบุ๊บ บุ๊บ บุ๊บอยู่ที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ จะมีความรู้สึกคล้ายๆหัวใจเต้น ให้เราเรียนรู้ก่อนนะว่าฐานของจิตอยู่ที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่องค์แห่งการตรัสรู้อยู่ที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่คือฐานของจิต บางคนบอกว่าเอ๊ะมันเหมือนหัวใจเต้นเลยถ้าหัวใจเนี่ยทางการแพทย์เนี่ยจะค่อนไปทางซ้าย จะอยู่ใต้ราวนมซ้ายช่วงประมาณ ซี่โครงข้อที่สี่ถึงที่ห้าโดยประมาณนะทางการแพทย์แล้วบอกเอ๊ะทำไมมันเต้นได้ตึ๊ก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 นะให้เราเรียนรู้ว่าเหมือนกระแสสามารถรับส่งถึงกันได้เดี๋ยวเราจะค่อยมาเรียนรู้กันว่ากระแสทำอย่างไร สังเกตความรู้สึกกลางอกบริเวณลิ้นปี่ไว้ การฝึกจิตนี้ไม่ว่าพุทธคริสต์อิสลามทุกคนคือมนุษย์ทุกคนทุกคนสามารถปฏิบัติได้ทุกคนเพราะทุกคนคือมนุษย์นั่นเอง สังเกตความรู้สึกกลางอกไปเรื่อยๆเวลาเราตึงที่หัวอยู่ผ่อนลงมา ไหล่ตึงอยู่ไหมผ่อนลงมา กลางอกรู้สึกไว้ น้อมความรู้สึกลงมาที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ เพราะเวลาเราจะแผ่เมตตาต้องแผ่จากจิตภายในที่บริสุทธิ์ สังเกตความรู้สึกกลางอกไปเรื่อยๆจะมีความรู้สึกวุบ วุบ วุบ เบาบ้างแรงบ้าง ว่างบ้างรู้สึกไว้ที่เราฝึกเราไม่ได้ฝึกสมาธิ เราฝึกปัญญากำกับสติเลยคือมีสัมปชาโนสติมา สังเกตความรู้สึกไปเรื่อยๆเมื่อรู้จักฐานของจิตแล้วค่อยๆเอามือออกช้าๆยกมือขึ้นมาทั้งสองข้าง เรามาเรียนรู้การรับส่งคลื่นกระแสไปพร้อมๆกันสังเกตความรู้สึกที่มือไว้ เหมือนกระแสเดี๋ยวอาตมาจะพ่วงกระแสไว้ให้เหมือนแบตเตอรี่ใครไม่มีไฟอาตมาจะพ่วงให้เมื่อพ่วงไปแล้วทุกคนสามารถไปพ่วงต่อได้เลยสังเกตความรู้สึกที่มือไว้ เดี๋ยวที่มือจะมีคลื่นกระแสอุ่นๆจะมีความรู้สึกวุบวุบวับไปอยู่ที่มือเรา บางคนดูในทีวีก็สามารถรับกระแสได้ในทีวีได้เลย เราเรียนรู้การฝึกจิตทางสายเอกเป็นทางตรง และมีทางเดียวไม่ใช่มีหลายทาง เดี๋ยวที่มือจะมีเหมือนมีคลื่นกระแส คราวนี้ลองขยับมือเข้าออกช้าๆทุกคนต้องทำได้ทุกคนเลย เหมือนมีแรงดึงดูดไหม เหมือนแม่เหล็กดูดไหมอาตมาสอนยังไงกลับไปสอนได้อย่างนั้นเลยนะ เหมือนแบตเตอรี่พอนำมาพ่วงไปแล้วทุกคนสามารถไปพ่วงต่อได้เลยนะกลับไปบอกต่อพ่อแม่ลูกหลานญาติสนิทมิตรที่รักนะเด็กออทิสติกพิการซ้ำซ้อนตาบอดหูหนวกฝึกได้หมดนะเพราะอาตมาสอนมาหมด สังเกตคลื่นกระแสไว้นะ กลางอกรู้สึกไว้ที่มือรู้สึกไปเวลาเราจะแผ่เมตตาให้ใครเราต้องเรียนรู้ว่ากระแส ถึงกันได้เหมือนเจ้ากรรมนายเวรคนที่ล่วงลับไปแล้วเราต้องเรียนรู้ซึ่งสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่ต้องทำได้เองนะไม่ใช่บอกว่าพระบอกมาว่าไม่ใช่ นะต้องทำได้เองนี่ก็เรียกว่าสันทิติโกบรรลุแล้วเห็นเองอากาลิโกปฏิบัติไม่เลือกกาลเวลาอยู่ที่ไหนต้องทำได้ฟังอยู่ทำได้ไหมทำได้รู้สึกได้ไหมรู้สึกได้เองนี่ก็เรียกว่าสันทิติโกบรรลุแล้วเห็นเอง คราวนี้มือนิ่งสักครู่รวมกระแสไปอยู่ที่มือ น้อมความรู้สึกมาที่กลางอกและที่มือเราก็รู้สึกไว้ จะเหมือนมีกระแสอะไรอุ่นๆวุบวุบวับวับอยู่ที่มือเรา ที่มือเริ่มมีคลื่นกระแสเปลี่ยนแปลง คราวนี้ลองขยับมือเหมือนเราบีบลูกโป่งดูซิเหมือนมีอะไรเป็นก้อนๆไปอยู่ที่มือเราไหม รู้สึกได้ไหมสัมผัสได้นะ เราเรียนรู้ซึ่งคลื่นกระแสนะ สัมผัสความรู้สึกเราเองคราวนี้มือนิ่งสักครู่ตามองมาที่มือพระอาจารย์นะแต่ความรู้สึกอยู่ที่มือเราเอง สังเกตความรู้สึกกลางอกไว้นะ ตามองมาที่มือพระอาจารย์นะแต่ความรู้สึกอยู่ที่มือเราเองนะ เดี๋ยวจะมีคลื่นกระแสอะไรไปอยู่ที่มือเรา ตามองมาที่มือพระอาจารย์สุรพจน์เลย สังเกตความรู้สึกที่มือไว้ เดี๋ยวจะมีกระแสไปอยู่ที่มือเรา มือไม่ต้องขยับนะดูนะพระอาจารย์สุรพจน์จะขยับมือเคลื่อนมือมือทุกคนอยู่เฉยๆนะ เหมือนมีคลื่นกระแสอะไรวิ่งเข้าไปที่มือเราไหม แม้แต่เรามองมาทางจอทีวีก็สามารถมีคลื่นวิ่งเข้าไปที่มือเราได้ที่เราบอกว่าแผ่เมตตาไม่ใช่แค่ออกเสียงต้องเป็นคลื่นเลย ต้องเป็นคลื่นกระแสเลยเหมือนผู้ที่ล่วงลับไปแล้วอะ มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเราบอกกรวดน้ำแผ่เมตตารู้ได้ไงว่าเขารับได้นี่ไง เราต้องต้องเรียนรู้เองว่ากระแสสามารถเชื่อมโยงซึ่งกันได้นี่เขาเรียกว่าอิทัปปัจจยตาทุกสิ่งทั้งหลายทั้งปวงในโลกล้วนเป็นคลื่นกระแสเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน คราวนี้ลองเคลื่อนมือดูทีซิขยับมือดูซิทุกคน มีการเปลี่ยนแปลงของคลื่นไหม สัมผัสเราเองเลยนะตาเรามองอยู่หูฟังอยู่ความรู้สึกอยู่ที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ รู้สึกได้นะคราวนี้มือนิ่งสักครู่สูดลมหายใจยาว ผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางอก ค่อยๆหงายมือทุกคนหงายมือไว้ ตามองมาที่มือพระอาจารย์นะทุกคนหงายมือไว้นะทุกคนหงายมือไว้เลยลองรับกระแสจากพระอาจารย์ดูนะ ดูนะตามองมาที่มือพระอาจารย์แต่ความรู้สึกอยู่ที่มือเราเอง ผู้ส่งพูดกลางอกดูนะพระอาจารย์สุพุทธ พระอาจารย์สุรพจน์จะพูดกลางอกให้มีความสุขและเรารับกระแสได้ยังไงตอนแรกเป็นยังไงตอนนี้รู้สึกยังไง ดูนะพระอาจารย์สุพจน์จะขยับมือ มีการเปลี่ยนแปลงของคลื่นกระแสไหม ทุกคนหงายมือไว้เลยนะ หงายมือไว้เลย ใส่ใจความรู้สึกกลางอกเราเองนะ รู้สึกได้ยังไงต่างคนต่างพูดของตัวเองเลยรู้สึกยังไงเหมือน เป็นคลื่นรู้สึกไปเลยนะ ใครรู้สึกได้ดูนะคราวนี้ผู้ส่งพระอาจารย์สุพจน์จะเคลื่อนมือเป็นวงกลม มีการเปลี่ยนแปลงไหมจากคลื่นเมื่อกี้ตาเรามองอยู่นะเห็นมือพระอาจารย์สุพจน์เคลื่อนมือแต่ความรู้สึกอยู่ที่ภายในเราเองไม่เกี่ยวกันแล้วนะให้เรียนรู้ว่าเหมือนกันตาที่เรามองอยู่เนี่ยตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นรับรสกายสัมผัสและใจตัวนี้มันคิดนึกอยู่ตลอดห้ามความคิดห้ามไม่ได้ความคิดก็อยู่ส่วนความคิดจิตก็อยู่ส่วนจิตแต่ตัวนี้มันต้องฝึกไม่ใช่บอกว่าเขาบอก คราวนี้ดูนะมันจะเพิ่มกระแส จากหนึ่งองค์เป็นสององค์ มีการเปลี่ยนแปลงของคลื่นไหม เราสังเกตความรู้สึกไว้นะรู้สึกได้ไหมมีการเพิ่มกระแสได้ไหม สัมผัสความรู้สึกเราเองนะสิ่งนี้เอาไปใช้ได้ตลอดชีวิตเรื่องอื่นเรื่องเล็กวางไว้ก่อน สำคัญที่สุดคือเรื่องนี้เรื่องจิตเรื่องใหญ่การทำงานแป๊บเดียวก็เสร็จแต่ที่ทำไม่เสร็จคือไม่ได้ทำต่างหาก สังเกตความรู้สึกไว้คราวนี้ดูนะพระอาจารย์สุวัจน์จะขยับมือขึ้นลงซ้ายขวา มีการเปลี่ยนแปลงอีกไหมจากเมื่อกี้ สังเกตความรู้สึกไว้นะ เราจะสังเกตดูที่เรารับคลื่นกระแสได้แปลว่าเราต้องนิ่งมากขนาดไหน เราต้องนิ่งมาก ดูนะ คราวนี้ดูนะพระอาจารย์สุพจน์ เพิ่มกระแสแล้วแต่มาเพิ่มอีกองค์หนึ่ง ดูนะคราวนี้จะมือลงช้าๆ พระอาจารย์สุพจน์จะมือลงช้าๆ สูดลมหายใจยาวๆผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางอกค่อยๆหงายมือไว้ที่หน้าตัก เราจะมาเรียนรู้ การ แผ่เมตตา ไปพร้อมๆกันนี่ก็เรียกว่าจะเป็นเมตตาอัปปมัญญาซึ่งเป็นเมตตาไม่มีประมาณแต่เวลารู้สึกว่าจะเหลือ ให้เรียนรู้การรับส่งคลื่นกระแสกันเลยขอเชิญผู้บริหารทั้งสองคน ตาเรามองอยู่นะหงายมือไว้อยู่นะปกตินะ ทั้งสองคนหันหน้าเข้าหากันคนหนึ่งหงายมือคนหนึ่งคว่ำมือ เราเรียนรู้นะตามองมาทางวิทยากรพิเศษของเราแต่ความรู้สึกอยู่ที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่เราเองนะผู้ส่งพูดกลางอกให้มีความสุข โดยไม่ต้องออกเสียงตาเรามองอยู่เราจะใช้ความรู้สึกกลางอกแม้แต่เรามองมาทางวิทยากรของเรานะแต่ความรู้สึกเรายังอยู่ที่กลางอกที่มือเรารู้สึกไว้เวลาเขาเคลื่อนมือปุ๊บเราก็สามารถรับคลื่นกระแสได้เลย สังเกตดูนะมือไม่ต้องติดกันนะผู้ส่งพูดกลางอกให้มีความสุขโดยไม่ต้องออกเสียง ผู้รับรู้สึกได้ยังไงบ้างบอกผู้ส่งด้วย
มีมีกระแส กระแสคลื่นนะคะ
เหมือนกัน
เหมือนกับ ลงมาตรงมือของเรา
คราวนี้ผู้ส่งขยับมือขึ้นลงช้าๆผู้รับอยู่เฉยๆนะเหมือนเมื่อกี้ที่เรามาสอน เวลาผู้ส่งขยับมือขึ้นลง ผู้รับรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของคลื่นกระแสไหม
แรงขึ้นค่ะ
แรงขึ้น
ค่ะ
คราวนี้ดูนะพระเจ้าชลพันธ์จะเพิ่มกระแสจากเมื่อกี้หนึ่งคนเป็นสองคน เราเรียนรู้กันเองเลยนะโดยความรู้สึกภายใน แล้วป้าจี้เพิ่มกระแสแล้วเป็นยังไงบ้าง
กระแสแรงขึ้นค่ะมากขึ้น
มากขึ้น
ข้างเดียวค่ะ
เพราะเวลาเราจะแผ่เมตตาเราต้องแผ่จากจิตที่เป็นคลื่นกระแส ไม่ใช่ถูกไม่ใช่ผิดไม่ใช่ดีหรือไม่ดีมันเหนือจากดีไม่ดีคือเป็นปรมัตถ์นั่นเอง คราวนี้ผู้ส่งเคลื่อนมือเป็นวงกลม มีการเปลี่ยนแปลงของคลื่นเมื่อกี้ไหมเมื่อกี้แทนมาสอน
ไปตามมือของผู้ส่งอะค่ะ
เป็นตามมือเราจะสังเกตดูเราใช้ลืมตาอยู่นะแม้แต่เรานั่งอยู่เรามองมาทางจอทีวีก็สามารถรับคลื่นกระแสได้อยู่ตรงไหนก็รับคลื่นกระแสได้ไอ้ที่เราเครียดเครียดเนี่ยเพราะอะไรเพราะเป็นคลื่นกระแส แต่ตอนนั้นเรารู้ตัวอยู่แต่เราไม่รู้สึกตัว เรามีสติอยู่สติเนี่ยไม่ต้องไปฝึกหรอกให้มีสติให้มีสติ โจรมีสติไหม เถียงพ่อแม่มีสติไหมมีแต่ขาดสัมปชัญญะคือตัวปัญญาคราวนี้ผู้ส่งลองขยับมือขึ้นลงซ้ายขวาดูซิ ขยับมือขึ้นลงซ้ายขวา ดูนะ มีการเปลี่ยนแปลงของคลื่นไหม
ไปตามมือของผู้ส่งค่ะ
เป็นตามมือของผู้ส่งคราวนี้ผู้ส่งมือนิ่งสักครู่ผู้ส่งค่อยๆมือออกข้างๆทีละข้างดูซิ เอามือลงไล่ข้างนึงผู้รับรู้สึกยังไง
ก็ขึ้นค่อนข้างลงทีละมือตามผู้ส่งค่ะ แล้วก็หายไป
สุด เอาไปใช้เลยนะเอาไปสอนต่อได้เลยนะเพราะเวลาเหตุอะไรจะเกิดขึ้นในข้างหน้านี้ทุกคนมีหน้าที่บอกทุกคนดูจิตไว้นะดูจิตไว้ดูจิตไว้นะสำคัญที่สุดคือเรื่องนี้เรามาเรียนรู้การแผ่เมตตาไปพร้อมๆกันพวกเราจะได้มาร่วมกันแผ่เมตตาไปพร้อมๆกันหงายมือไว้ที่หน้าตักนั่งพิงเก้าอี้สบายๆสูดลมหายใจยาว ผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางอกค่อยๆหลับตาช้าๆเมื่อมีกุศลในการปฏิบัติแล้วตั้งจิตกลางหน้าอกโดยไม่ต้องออกเสียง แผ่เมตตาไปไม่มีประมาณ จากกลางหน้าอก แผ่ออกไปที่มือ คลื่นกระแสจะวุบ วุบ วุบไปเรื่อยๆแผ่ออกไปทั่วตัว แผ่ออกไปรอบบริเวณห้อง แผ่ออกไปรอบบริเวณ ได้ร่วมกันฝึกจิตตามแนวทางมหาสติปัฏฐานสี่อริยมรรคมีองค์แปด ซึ่งเป็นทางดับทุกข์ที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ได้ตรัสรู้ แผ่ออกไปทั่วจังหวัด ทั่วประเทศแผ่ออกไปทั่วโลก ทั่วจักรวาลอันไม่มีประมาณ ภายในจะสงบไปเรื่อยๆกายนี้จะสะบัดไปสะบัดมาไม่ต้องสนใจ จะคล้ายๆง่วงง่วงไปมาไม่ต้องสนใจเพราะที่เราฝึกเราฝึกจิตเราไม่ได้ฝึกกาย เพราะข้างในจะสงบได้ด้วยตัวของเขาเองไม่ต้องยุ่งกับความคิดถึงมีความคิดอยู่ก็ไม่ต้องสนใจไม่ต้องยุ่งกับลมหายใจแค่รู้สึกไปกลางหน้าอกบริเวณลิ้นปี่ คือฐานของจิตนั่นเอง เมื่อมีกุศลในการปฏิบัติแล้วตั้งจิตกลางหน้าอก ด้วยบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เจริญมหาสติปัฏฐานสี่อริยมรรคมีองค์แปด ซึ่งเป็นทางดับทุกข์ที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ได้ตรัสรู้ ขอน้อมบุญกุศลนี้ ให้ถึงกับพ่อ แม่ พี่น้อง ญาติสนิทมิตรที่รัก ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เทพไทยเทวาทั้งสิบทิศ ท้าวพรหมอินทร์ท้าวจตุโลกบาลทั้งหลาย พระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระพายพระพิรุณพระแม่โพธิ์ศพ ขอมีส่วนได้ร่วมอนุโมทนาบุญโมทนากุศล ในการที่พวกเราทั้งหลายได้เจริญมหาสติปัฏฐานสี่อริยมรรคมีองค์แปด ซึ่งเป็นทางดับทุกข์ที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ได้ตรัสรู้ ขอกุศลผลบุญนี้ ขอเทพไทยเทวาทั้งสิบทิศขอมีส่วนได้รับในกุศลณที่แห่งนี้ ขอให้พ่อมีความสุข ให้พ่อมีความสุข ให้แม่มีความสุข ให้แม่มีความสุข ให้พวกเราทุกคนมีความสุข ก่อนจะลืมตาทุกครั้งเวลามีคนมาเรียกเราไม่รีบลืมตานะวิธีการลืมตาตั้งจิตกลางหน้าอกว่ากลับ ตั้งจิตกลางหน้าอกว่ากลับ ความรู้สึกมันจะวุบวุบวุบลงมาที่กลางหน้าอกค่อยๆสูดลมหายใจยาว ผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางหน้าอกบริเวณลิ้นปี่ช้าๆไม่รีบ สูดลมหายใจยาวอีกครั้งหนึ่ง ผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางหน้าอกบริเวณลิ้นปี่ช้าๆไม่รีบสบายๆสูดลมหายใจยาวอีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายด้วยความสดชื่น ผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางหน้าอกบริเวณลิ้นปี่พร้อมกับค่อยๆลืมตาแล้วทอดตาต่ำสักครู่ สังเกตความรู้สึกกลางหน้าอกไว้นะแล้วเวลาทุกคนได้ดูจิตไปเรื่อยๆดูจิตไปเรื่อยๆเห็นการเกิดดับภายในเป็นเนืองๆทุกขณะตั้งแต่นี้ต่อไปดูจิตไว้หงายมือไว้ใครจะพิมพ์คอมพิวเตอร์ก็ดูจิตไว้อ่านหนังสือทำอะไรเดินยืนนั่งนอนกินข้าวน้ำขับรถอยู่ดูจิตไว้แล้วเมื่อฝึกจิตไปเรื่อยๆจะมีสภาวะธรรมแห่งการหลุดพ้นที่อาตมาแต่งที่เป็นกลอนจะท่องให้ฟัง จะเป็นสภาวะธรรมภายในเลย คนที่ฝึกสติปัฏฐานสี่ ของนั้นดีใครไม่รู้ดูไม่เห็น การปล่อยวางขันธ์ห้านั้นลำเค็ญ ปล่อยไม่เป็นจิตตกฐานฌานตกลง ปฏิบัตินั้นต้องทิ้งสิ้นทุกสิ่ง เห็นของจริงเป็นสมมุติไม่มั่นหมาย จิตเริ่มดิ่งญาณเริ่มเกิดทิ้งรูปกาย สมดังหมายเห็นจิตลงภวังค์ แล้วจากนั้นเห็นจิตเจ็ดขณะ ขันธ์ห้าละออกจากจิตหรือไฉน กายก็ละจากขันธ์ห้าปิติใจ รู้ภายในเห็นจิตวิมุตติพลัน แล้วจากนั้นเห็นจิตหลุดจากจิต เพ่งพินิจว่าอะไรไฉนนั่น เหมือนพระจันทร์ทอแสงผ่องอำพัน จิตดวงนั้นเป็นวิมุตติหลุดพ้นเอ่ย
จับหลักตรงสรุปนิดนึงนะ พอมีอะไรเมื่อกี้เห็นพระอาจารย์บอกเห็นไหม สวยใจยาวๆผ่อนมาที่กลางหน้าอกเอ๊ะทำไมเราต้องดูกลางหน้าอกดูตรงอื่นไม่ได้อะ เวลาสบายใจสบายใจตรงไหน บอกเออสบายใจจังเลยสบายตรงไหน เอ๊ะ อยู่ตรงไหน เราเคยได้ยินไหมสบายอกสบายใจแล้วเวลารู้สึกกลุ้มใจแล้วก็บอกว่ากลุ้มอกกลุ้ม แล้วพอหนักก็หนัก พอปล่อยได้เสร็จก็โล่งอก เพราะฉะนั้นดูตรงไหนดูตรงกลางที่อกตรงนี้เพราะฉะนั้นเขาเลยบอกตำแหน่งทางร่างกายเพื่อเข้าสู่จิตใจข้างในพระอาจารย์ถึงบอกว่าสูดหายใจยาวๆผ่อนความรู้สึกมาที่กลางหน้าอก ตรงนี้ก่อนแล้วก็เข้าสู่จิตใจภายในเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์เลยตรัสไว้ว่าธรรมทั้งหลายมี ใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นใหญ่ที่สำเร็จสำเร็จที่สำเร็จ ที่สำเร็จสำเร็จที่ตรงนี้ที่ใจนี้ท่านทำตรงอื่นได้ไหมได้แต่ที่สำเร็จ สำเร็จตรงนี้ เหมือนติดต่อแผนกนู้นแผนกนี้มีห้องผู้อำนวยการใหญ่มาติดต่อห้องไหน ห้องผู้อำนวยการเพราะฉะนั้นถ้าใครสามารถพามาห้องผู้อำนวยการได้ก็จบนี่ก็เหมือนกันแบบนู้นแบบนี้ได้หมดแต่พระอาจารย์สอน เข้าสู่จิตข้างในเลยเขาเรียกว่าพาเข้ามาเลย มันทำไมถึงต้องดูตรงนี้นี่คือจับหลักตรงนี้ไว้พอมีอะไร แล้วเมื่อกี้ที่บอกมือมันแป๊บแป๊บจิ๊บจิ๊บจับจับอันนี้มันภาษาภาษาพูดถ้าเอาภาษาว่าจิ๊บจิ๊บจับจับแป๊บแป๊บออกไปมันจะเหลือแต่อะไรดูมันจะเหลือแต่ พุทธเจ้าเลยเรียกอันนี้ว่าอะไรสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปนี่ก็เรียกว่าเห็นการเกิดดับแต่เราภาษามันบังอยู่ จิ๊บจิ๊บจับจับปึ๊บปึ๊บตึ๊บตึ๊บเอามือทำงี้เคยเห็นพุทธเจ้าทำมืออย่างนี้ใช่ไหม ลองขยับมือแตะดิ แต่เสียงฟังเสียงดิ ดังยังไง ตึ๊บตึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วเลื่อนมือเข้ามาดิเลื่อนมือเข้ามา แต่ให้เบาลง ตรงกลางหน้าอกเนี่ยแต่ให้เบาลงเบาลง ได้ยินเสียงไหม ไม่ได้ยินแต่รู้สึกไหม แล้วถ้าเกิดเอามือแตะเข้าไปตรงกลางหน้าอกรู้สึกไหม เมื่อกี้ที่พระอาจารย์สอนให้ดูว่าตึ๊บตึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่เขาเรียกว่าเห็นการเกิดดับไปเนืองเนืองตามรักษาจิตไปเนืองเนืองทุกขณะ เห็นการเกิดดับเพราะฉะนั้นการที่เห็นการเกิดดับนี่เขาเรียกว่าเห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์อนัตตาคือเกิดดับไปทุกขณะ เพราะฉะนั้นเห็นเกิดดับทุกขณะเนี่ยนี่เขาเรียกว่าสัมมาทิฏฐิคือเห็นความไม่เที่ยง เพราะฉะนั้นสัมมาทิฏฐิแล้วเกิดขึ้นแล้ว เห็นถูกแล้วคิดถูกพูดถูก ตามมาแล้วการกระทำถูกอาชีพก็ถูกต้องความเพียรสติตัวนี้มันจะเป็นมหาสติแล้วไม่ใช่สติข้างนอกเพราะฉะนั้นสมาธิตัวนี้มันก็จะดำเนินไปในหนทางเพราะฉะนั้นประโยชน์ตรงนี้ฌานมันเลยเดินไปตามลำดับได้ฌานหนึ่งสองสามสี่มันก็เดินไปได้เขาเรียกว่าฌานย่อมมีแก่ผู้มีปัญญาผู้มีปัญญาย่อมมีฌาน ฌานและปัญญามีในผู้ใดผู้นั้นอยู่ใกล้พระนิพพาน เพราะฉะนั้นที่เราฝึกจิตนี้เขาเรียกว่า เข้าสู่นิพพานด้วยจิตข้างใน